ชา Yerba Mate กับอารมณ์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกวันนี้หลายคนคงอารมณ์เครียดแปรปรวนและรู้สึกเหนื่อยล้า ทั้งกายและใจนะคะ วันนี้เรามีเครื่องดื่มมาแนะนำที่อาจจะช่วยปรับอารมณ์ของคุณได้ นั่นก็คือชา Yerba Mate เครื่องดื่มจากอเมริกาใต้ ที่คนท้องถิ่นเรียกว่าเครื่องดื่มแห่งความสุข Yerba Mate คืออะไร Yerba Mate เป็นชาที่ทำจากใบไม้ ชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ Ilex paraguariensis ซึ่งมาจากป่าฝนเขตร้อนในอเมริกาใต้ คนในอาร์เจนตินา บราซิล อุรุกวัย ดื่มกันมาช้านาน ไม่เพียงแต่ว่าสร้างความสดชื่น แต่ก็ยังเป็นพิธีกรรมทางสังคมที่ช่วยคนมารวมตัวกัน สร้างความรู้สึกที่ดีๆต่อกันและผูกพัน รวมทั้งความอบอุ่นใจ แล้วทำไม Yerba Mate ถึงส่งผลต่ออารมณ์ของเรา มาดูสารสำคัญที่อยู่ในนั้น อันดับแรกคือคาเฟอีน ในหนึ่งแก้วมีอยู่ประมาณ แปดสิบห้า มิลลิกรัมนะคะ ซึ่งจะช่วยเพิ่มพลังงานทำให้รู้สึกตื่นตัวกระปรี้กระเปร่า แต่ไม่เหมือนกาแฟที่พุ่งแล้วตกเลย อันดับสองคือ ธีโอโบรมีน สารตัวนี้พบในช็อกโกแลตเหมือนกันนะคะ ช่วยกระตุ้นร่างกายทำอย่างอ่อนโยนทำให้รู้สึกผ่อนคลายอารมณ์ดี และอันดับสามคือธีโอฟิลีน ซึ่งช่วยขยายหลอดเลือดและทำให้เลือดไหลเวียนดี ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองมากขึ้น อารมณ์ก็จะดีตามไปด้วย และอันดับสี่คือสารต้านอนุมูลอิสระ มีโพลีฟีนอลและสารกลุ่มซาโปนิน ซึ่งจะช่วยลดการอักเสบของร่างกายและปกป้องเซลล์สมองด้วยเช่นกัน ผลต่ออารมณ์เป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันว่า Yerba Mate ช่วยดูแลอารมณ์ของเราอย่างไร ข้อแรกลดความเครียด จากการศึกษาพบว่า Yerba Mate จะช่วยลดระดับของฮอร์โมนคอร์ติซอล ฮอร์โมนความเครียด ซึ่งทำให้รู้สึกสงบขึ้นไม่ตึงเครียดเกินไป ข้อที่สอง เพิ่มพลังงานแบบยั่งยืน คาเฟอีนจาก Yerba Mate ปล่อยพลังงานอย่างค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งทำให้เราไม่หงุดหงิดหรือกระวนกระวาย คุณจะมีความรู้สึกมีแรง แต่ก็ยังสงบอยู่ ข้อที่สาม กระตุ้นความสุข Yerba Mate ช่วยเพิ่มการผลิตโดปามีน เซโรโทนิน และเอนดอร์ฟิน สารเหล่านี้ทำให้เรามีความรู้สึกที่ดี มีความสุข มีแรงจูงใจ การมองโลกในแง่บวกมากขึ้น และข้อที่สี่ คือปรับปรุงสมาธิ สร้างความมั่นใจ เมื่อสมองได้รับพลังงานเพียงพอเราก็จะคิดอย่างชัดเจน มีสมาธิที่ดีขึ้น ทำงานได้ดีขึ้น อารมณ์ก็ดีขึ้นไปด้วยค่ะ ข้อที่ห้า สร้างพิธีกรรมดีๆ เช่นการจิบ Yerba Mate อย่างช้าๆ เป็นช่วงเวลาที่คุณพักผ่อน ชะลอตัวลงเหมือนกับนั่งสมาธิเป็นแบบสบายๆ วิธีดื่มให้ได้ผลดีทำยังไง ถ้าอยากได้ประโยชน์เต็มที่แนะนำให้ดื่มในช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายที่เริ่มเหนื่อย ไม่ควรดื่มเกินวันละสามแก้ว และหลีกเลี่ยงการดื่มหลังสี่โมงเย็น เพราะอาจจะทำให้นอนไม่หลับ ลองดื่มแบบมีสติ สัมผัสกลิ่นรสชาติ ให้เวลานั้นเป็นละเป็นเวลาของการพักของตัวเองด้วยนะคะ Yerba Mate ไม่ใช่ยาวิเศษ แต่เป็นเครื่องดื่มธรรมชาติที่ช่วยดูแลอารมณ์ของเราให้ได้ดีจริง ลองหาดื่มดูนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณที่รับชมและหวังว่าทุกคนจะมีอารมณ์ดีๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย